ทำไมถึงพาผมมาสวนของพี่สักคีแห่งนี้ครับอยากให้มาดูความสมบูรณ์ของต้นทุเรียนคือพี่ขียเป็นเพื่อนเขาทําสวนทุเรียนไม่เป็นเลยเขเบอกลองเปิดใจใช้คู่หูไหมเขาก็เปิดใจใช้ซึ่งเป็นสูตรดังเดิมเขาก็พอใจเนาะแต่พอมาเป็นสูตรใหม่เนี่ย เราทดลองใช้กันมาหลายเดือนแล้วค่ะเขาก็พอใจซึ่งมันละลายง่ายต้นไม้สมบูรณ์ดอกดกอะไร่เงี้ยพี่ขีครับตอนที่ได้มรดกมาใหม่ๆนั่นนะพี่ขีมีความหนักใจอะไรกับสวนแห่งนี้ครับเราอ่ะไม่รู้จักต้นไม้ฮะพอเรามาเห็นแล้วเราก็มองสภาพภายนอกแล้วว่าเอ๊ะทำไมมันเหมือนยอดมันมันไม่มีใบ,รบเราก็มองแล้วไม่สวยงามในสายตาเราอะฮะพอได้มาปุ๊บ ก็ต้องมานั่งศึกษาใหม่แล้วก็ทําให้เจอกับพี่หนิวถูกไหมครับหลังจากนั้นอะอะไรเป็นสิ่งที่ทําให้เราเปิดใจเพราะว่าเราก็ไม่รู้มาเลยว่าก่อนหน้านั้นเขาใช้อะไรกับที่นี่ก็คือพี่หนิวเขาจะพาไปเที่ยวทัวร์สวนของเขาฮะใบเขาเป็นยังไงยอดเขาเป็นยังไงลําต้นเขาเป็นยังไงอย่างเงี้ยฮะอาจารย์พอเราเห็นแล้วเราก็พึงพอใจเราก็เลยลองมาใช้ของเราดูค่ะคือเขาก็บอกเราว่า มันใช้ง่ายลดต้นทุนแค่ตัวนี้ตัวเดียวเราไม่ต้องไปเอาสารคิดมีทั้งหลายแหล่มาผสมใช้เนี่ยสตัวคือไคโตซานกับซองวันแ่นเนี่ยสอย่างแล้วก็ผสมยาลายยาฆ่า,า,มาแมลงตามฤด,ดูกาลน่ยตามที่วันจะเป็นอะไรอย่างนี้ยอาจารย์พอเราดูแล้วเนี่ยนั้นเราเห็นอะไรที่มัน เปลี่ยนแปลงชัดที่สุดเราเราใช้เราจะพ่นประมาณ7วันถึงสิวันครั้งนะอาจารย์อพอเราพ่นสักประมาณเดือนนะเราจะเห็นเลยว่าใบจะเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วก็จะเขียวหนาขึ้นอะไรเงี้ยอาจารย์ลองจับใบดูถ้าเราหักขั้วนๆอย่างเงี้ยใบมันจะไม่กรอบอาจารย์มันก็เป็นอ,อ,ยอย่างเงี้ยค่ะว่าค่ะและสวนแห่งน,นี้นี่เราทําสารหรือทําอะไรหรือเปล่าครับตาอ๋อไม่เคยทําสารเลยอาจารย์ นี่ธรรมชาติล้วนเลยธรรมชาติจริงๆเลยค่ะอาจารย์โอ้แล้ว<ะ>เราเองก็มีความรู้สึกกับการเป็นธรรมชาติอย่างนี้เพราะเราเราก็ห่วงเรื่องของอะไรบ้างครับเรื่องสุขภาพเราเวลาเราเข้ามาดูสวนอะไรอย่างเงี้ยคะแต่เขาใช้สารเคมีอะไรเงี้ยมันก็อันตรายกับเราโดยความรู้สึกของเราเราเน้นออแก,กนิกอยู่แล้วตอนนั้นนะ่ะตอนที่เข้ามาไอ้ร้อยสามสิบต้นเนี่ยมันอายุประมาณหกปีถูกไหมครับตอนนั้นนะ่ะพอเราใช้สูตรเดิมนะ่ะผลผลิตมันเป็นยังไงบ้างครับมันผลผลิตมันก็เหมือนว่าค่อยๆเพิ่มขึ้นนะอาจารย์รูปทรงของต้นไม้สวยสวยรูปทรงสวยค่ะนน้ักดีค่ะ ตอนนั้นพี่ขีภูมิใจขนาดไหนครับกับผลิตภัณฑ์เรามาถึงแล้วก็ใช้สิ่งนี้เลยไงแล้วก็ภูมิใจสุดๆแล้วเพราะเราไม่เคยใชอย่างอื่นมาก่อนนี่ฮะอาจารย์มันก็เลยเปรียบเทียบไม่ได้ว่าภูมิใจขนาดไหนเปิดชีวิตมาก็เจอสวนที่คู่หูเลยคู่หูเลยนะครับพี่เหนียวครับขนาดนี้บริษัทก็ได้มีสูตรนะครับนวัตกรรมใหม่ทั้งเวอร์แพนอะมิโนนะครับแล้วก็ไคตสซานออริโกแซคคาราเนี่ยนะครับใช้งานลลายไว เราได้ใช้มาสักกี่เดือนแล้วครับก็น่าจะประบาณสัก5เดือนได้คร่าวๆตอนนั้นเอามาใช้แล้วเนี่ยทุเรียนเราเป็นอะไรอยู่ครับช่วงนั้นหมายว่าเป็นช่วงทําดอกเป็นช่วงช่วทำอะไรหรือเปล่าช่วงทําใบค่ะช่วงทําใบาใช่ไหมครัทาบทำใบค่ะ สูตรใหม่เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไงจากเดิมบ้างครับโอใบมันก็จะแตกดีมากเลยอาจารย์แตกตามตามอ้น,นี้ของมันนะถึงเดียวมันก็แตกถึงเดียวก็แตกก็ของเราว่าเราใช้โดยคิดว่าพ่นลงดินเดือนละครั้งด้วยอาจารย์แล้วก็พ่นภายนอกต้นในทรงพุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะครั้งแรกก็กังวลเหมือนกันว่าเอะใบใหญ่มันจะออกดอกไหมกังวลมากเลยแต่สุดท้ายเขาก็มาเองค่ะโดยที่ไม่ทําสารเลยก็ยังพ่นเท่าเดียวเหมือนเดิมนะคะอาจาราย์ใบยังใหญ่อยู่เลยใบยใหญ่เลยนะฮะพวกกิ่งก้านสาขาเป็นไงบ้างครับก็ดูอวบขึ้นนะอาจารย์พอใจกว่าเดิมไหม ก็พอใจแต่ปีนี้พอใจมากค่ะอาจารย์ชื่นใจค่ะผมพูดแทนเนี่ยไม่ใช่เลยนะ,ะเพราะดูจากสีหน้าของพี่ขีคือหน้าชื่นใจอะค่ะคือถ้าคนระทมทุกข์ก็จะแบบก็ออกอะก็ออกอะแต่อันนี้ก็ออกดีอะไรเงี้ยแววตาบ่งบอกว่ามีความสุขค่ะกับที่เราเข้ามาทําแล้วก็เป็นสิ่งที่เราเองนั้นนะครับเข้ามาจับงานก็เพิ่งเป็นผู้ที่จะเป็นเศรษฐีทุเรียน เมื่อ3าปีกว่านี้เองถูกไหมครับแล้วก็มาเจอผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์หลายครั้งที่ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยมันผสมรวมกันกับพวกเคมีพัน์ธุต่างๆไม่ได้เนี่ยตัวเนี้ย ตอบโจทย์ไหมครับคู้หูข้างนี้อ๋อตอบโจทย์ค่ะอาจารย์เพราะว่าของเราเนี่ยสามารถผสมพวกพวกไวไออยล์เงี้ยโซยาออยเลยอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เป็นพวกเคมีก็ได้แต่ของเราก็ไม่ได้ผสมเคมีแต่เหมือนเพียงแต่ว่าเราอ่ะสามารถใช้ยาฆ่ามแมลงหลายๆตัวแล้วก็ผสมโซยาออยไปได้อาจารย์ก็ถือว่าสบายขึ้นซึ่งครั้งก่อนนู้นน่มันผสมไม่ได้เขาต้องแยกเลยคือแม้ง,งนั้นเราก็จะเสียค่าแรงเพิ่มขึ้นอย่างนี้เราผสมทีเดียวแล้วก็พ่นครั้งเดียวเสียค่าแรงครั้งเดียวค่ะอาจารย์ก็ถือว่านอกจากลดต้นทุนด้านของแรงงานลงไปด้วยกกกต้้องัครรบแลว็า ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการบำรุงพืชเนี่ยก็ทําให้เรามีความรู้สึกว่ามันง่ายถูกไหมครับไม่ต้อง,<ร>งขั้นตอนมากดังนั้นวันนี้สิ่งที่เห็นก็คือดอกที่ออกมาเป็นการชื่นใจในระดับที่เรียกว่าระดับที่สองเดี๋ยวถ้ามีผลอีกก็เป็นระดับที่3ระดับที่4ก็คือเก็บเกี่ยว ถูกไหมครับตรงนั้นน่ะก็เพิ่มพูนจำเนวนใจกันขึ้นไปเลทีติียวเออแล้วได้ใช้สารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินไหมครับก็มีใช้หญิงเกษตรนะปุ๋ยหญิงเกษตรใช้ฮะใช้ด้วยใช้สามเกลือเลยใช่ไหมแล้วหญิงเกษตรนี่เราเห็นความแตกต่างยังไงครับก็ดูดูดูรากเขาก็ดูสมบูรณ์ขึ้นนะคะความสมบูรณ์ดูได้จากอะไรครับก็ปลายรากของเขาอ่ะมันจะมันมันแดงมันอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ในฐานะที่พี่ขีนะครับเป็นผู้ที่ชื่นชอบชื่นใจกับผลิตภัณฑ นะครับนวตัตก,กรรม3เกลือสูตรใหม่เนี่ยอยากจะบอกเพื่อนพ้องใหญ่ครับก็อยากจะแนะนานะคะในฐานาะเกษตรกรมือใหม่การที่เราใช้คู่หูมันง่ายเลยจบเลยตอบโจทย์ทุกอย่างเลยฮะไม่ว่าจะเป็นใบเป็นลําต้นเป็นดินเป็นรากเราจะทําดอกทําใบได้ทั้งหมดเลยค่ะจกนกระทั่งจะเป็นผลเนี่ยเราก็สามารถฉีดที่ผลได้ะทุเรียนที่เก็บเกี่ยวมาปีที่ผ่านมามันก็ลูกสวยน้าหนักกําลังพอดีแล้วก็หนามสวยก็อยากจะเรียนเชิญเข้ามาใช้แล้วก็ใช้คือมันมถูกด้วยฮ่ะพูดง,ง่ายๆสำหรับคนที่ใช้ไม่เป็นก็ใช้ได้เลยมันเป็นชีวภาพด้วยค่ะท่านี้ก็ถือว่าสรุป โดยครบถ้วนนะครับทั้งเป็นพลังกายพลังใจให้กับมือใหม่ทุกท่านที่สําคัญครับเมื่อมีจํานวนมากมันลดทั้งต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลนั้งผลผลิตไปด้วยนะครับพี่หนิวครับพี่นิวอยากจะบอกใครไหมครับว่าวิธีการที่จะใช้แล้วก็สามารถอยู่กับเวอร์คลาสได้อย่างไรเรียนเชิญครับ ก็อยากเชิญช่วยให้เปิดใจลองใช้ใช้เต็มที่ใช้ให้มั่นใจเดี๋ยวต้นไม้ก็จะบอกเองค่ะแล้วพท่านเขาอยากจะแบบอย่างอื่นๆมันแพงนะ่ะในฐานะพี่หนิวเนี่ยอยากจะบอกเขาไหมว่าเราสามารถที่จะลดต้นทุนได้ด้วยการสมัครสมาชิกไหมหรืออย่างไรเชิญบอกได้ครับถ้าอยากลดต้นทุนนะคะก็สมัครสมาชิกเวลานี้ยังมีโปรปีใหม่ร้านแถมอะไรอย่เ้เลยคะ่ะก <laughs> ็ถือว่าพูดจากหัวใจครับดังนั้นการที่เราใช้หัวใจพูดนั้น มันมากกว่าเสียงอันดังที่ส่งไปครับเพราะนี่คือความจริงที่ทุกครั้งเราปฏิเสธไม่ได้ว่าความจริงนั้นมันก็คือความจริงจริงๆและความจริงนี้ครับมันสามารถทําให้ท่านเปลี่ยนชีวิตจากเกษตรกรที่ลําบากยากแค้นในการทําการเกษตรก็สามารถเพิ่มพูนกําไรได้สําคัญครับเพิ่มพูนกําไรแล้วชีวิตเราปลอดภัยเพราะมันปลอดภัยมันเป็นอินทรีย์ สิ่งนี้คือต้องขีดเส้นใต้สําหรับชีวิตในก,การเกษตรวันนี้เรามาในการที่ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้างครับที่สําคัญอีกครับใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจเพราะผลิตภัณฑ์ใหม่สูตรใหม่ปรับใช้กับเกษตรกรทุกคนครับหลายท่านครับเมื่อของดีอย่างนี้ก็มักจะมีผู้เรียนแบบที่สําคัญเรียนแบบเสมือนเลยนะครับแต่คุณภาพไม่เหมือนครับเพราะคุณภาพก็คือสิ่งที่ตัวจริงเท่านั้นที่เขาจะบอกว่าคุณภาพของเขานั้นใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจจริงๆ คือความยั่งยืนทางการเกษตรและวันนี้มีเกษตรยั่งยืนและทั้งสองท่านนะครับขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าจะไปติดตามผลการทํางานของ3เกลอเว r ร์ World p พนะครับสูตรนวัตกรรมใหม่ให้กับทุกท่านได้รู้ว่าเมื่อเป็นของจริงต้องเป็นของจริงเท่านั้นครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ